แรกไม่มีใครรับได้หรอก เราก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งมันจะมาเจอกับตัวเรา ดิ่ง เครียด นอนไม่หลับ คือเป็นคนที่รักแม่มาก แล้วเชื่อไหมว่าถ้าแม่อยู่ นี่จะไม่ให้แม่ดูโซเชียลเลยในวัน
มันมันทำเกินไปอ่ะอ่าสู้ๆนะ
แพรวพราวแสงทองปล่อยโฮหนักมาก พูดถึงเรื่องปมอดีต ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบนี้ แล้วก็บอกว่ารับไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ อ่าทุกคนต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะสำหรับทางคู่จิ้น เอส พี Story นะคะ ได้มีรายการออกมาใหม่ ก่อนหน้านี้เห็นทางคุณแม่แพรวพราวเห็นทางแพรวพราวแสงทอง ได้ออกมาอัปเดตถึงก้าวแรกที่จะทำโปรเจกต์กันในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ กับทางซันวงศธรหรือว่าพระเอกซันนั่นเองค่ะทุกคน ก็คือในประมาณก่อนหน้านี้ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาพัฒนานันทศรักษา หรือว่าคุณแม่แพรวพราวออกมาโพสต์บอกว่าวันนี้เป็นก้าวแรกสำหรับโปรเจกต์ใหม่ นี่มันคือทางของซันเลยค่ะ ที่จริงความสามารถของซันเยอะมาก แค่ไม่งัดออกมาใช้แบบจริงจังสักที ต่อจากนี้สตาร์ทเครื่องและลุยกันยาวๆซันวงศธร อ่าผมจะเป็นยังอ่ะผลจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับแฟนคลับที่สนับสนุนนะคะ อ่าให้กำลังใจพวกเขาในเด้อเอาลุย นี่คือการออกมาพูดถึงโปรเจกต์แล้วล่าสุดสดๆร้อนๆในเมื่อคืนที่ผ่านมาทางซันวงศธรไมค์ทองคำเจ็ดก็คือทางแฟนเพจของซันวงศธรคือน้องซันไมค์ทองคำเจ็ดได้ออกมาปล่อยทีเซอร์ ถึง รายการแรก อี พี แรกของรายการ เอส พี Story นะคะทุกคนแขกรับเชิญคนแรกของรายการนั่นก็คือแพรวพราวแสงทองค่ะ ทางพระเอกซันวงศธรได้มีการมาโพสต์ไว้ในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทุกคนอ่ะบอกว่าเปิดเผยที่นี่เป็นรายการแรกความลับเร็วๆนี้ เอส พี Story ค่ะทุกคน แล้วก็แท็กไปทางช่อง YouTube นะคะอ่าน่าจะเป็นการ เปิดเผยรายการลง YouTube ด้วยแล้วก็ลงทางเพจด้วยค่ะ หลังจากที่ลงไป เห็นว่า feedback กลับมามี กระแสที่ฮือฮามากๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาเปิดให้ฟังสักนิดนึงสำหรับ รายการ teaser รายการว่าเป็นอย่างไรค่ะ ขออนุญาตนะคะ อ่า
เอาตอนแรกไม่มีใครรับได้หรอก เราก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งมันจะมาเจอกับตัวเรา ดิ่ง เครียด นอนไม่หลับ แรกๆเลยคือหลับตาเนี่ย ภาพพวกนั้นข่าวหรือว่าคอมเมนต์มันติดตาเราอะปึ้งไปแล้วอ่ะสังคมตัดสินเราไปแล้ว
ครับ
เราต้องยิ้มถึงแม้ว่าในใจเราจะร้องไห้
อืม
ทั้งที่ร่างกายและจิตใจเราไม่พร้อมเลยคือเราไม่พร้อมเลยนะแต่ฉันต้องมานั่งระบายสีกับลูกแม่จ๋าเล่นนี่กับหนูหน่อย
ทั้งๆที่ข้างในเรานี่บอบช้ำมาก
ใช่ คือเป็นคนที่รักแม่มาก และเชื่อไหมว่าถ้าแม่อยู่ นี่จะไม่ให้แม่ดูโซเชียลเลยในวันที่เรา แม่คงรับไม่ไหว
อืม ถ้าแม่แม่แม่รับรู้นะผม ผมเองก็อยากจะบอกว่าเขาเก่งมากเขาเขาแกร่งจริงๆแทบไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลย ตายแล้ว เออมันมันเกินไปอ่ะสู้ๆนะ
อ่าทุกคนก็เป็น teaser ออกมาประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆสำหรับเปิดเผยที่แรกความลับของแพรวพราวแสงทองค่ะก็บอกว่าไม่คิดว่าจะมาเจอกับเหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นแบกไม่ไหวสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วดีแล้วที่แม่น่ะไม่อยู่เห็นถ้าแม่อยู่เห็นแม่คงรับไม่ได้กับสิ่งที่ตัวเองโดนนะพระเอกซันก็ได้มีการสวมกอดเข้าไปก็เป็น อะไรที่ออกมาแล้วทำให้ เอฟ ซี ฝ่าย เอส พี เนี่ย เห็นใจแล้วก็น้ำตาตกไปตามๆกันสำหรับคำพูดของคุณแม่แพรวพราวบอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวสู้มาหนึ่งปีกว่าๆกับคำสาปแช่งดราม่าทุกอย่างมาให้กำลังใจ แต่ไม่วายค่ะทุกคนหลังจากที่ออกไปทางด้านของ Facebook นะคะของ น้องซันไมค์ทองคำนี่แหละทุกคนที่เป็นต้นฉบับ อ่าก็เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะมากๆถึงประเด็นนี้บอกว่าคุณแม่แพรวพราวแสดงละครบ้างแหละนะคะไม่มีใครรับไม่ได้หรอกเนี่ยการที่ภรรยาเนี่ยไปคุยกับลูกน้องในวงหัดคิดถึงใจสามีบ้างเธอเจ็บเขาก็เจ็บเธอ ใกล้ลูกเขาห่างลูกนี่คือคำพูดนะคะ ทำตัวเองแท้ๆจะไปโทษใครทำตัวเองทั้งนั้นสงสารบิ๊กอ่าทุกคนขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะแล้วก็บอกว่า อ่า สงสารทางอดีตนั่นแหละมันที่ออกไปแล้ว ใครไม่โดนกับตัวไม่รู้หรอกบางคนก็บอกแบบนี้ก็ feedback ออกมา ประมาณเดียวกันเลยบอกว่า เธอ ทำไมต้องทำคนทำตัวเป็น คนโดนกระทำตลอดเวลานะคะแต่ใดๆก็ตามนะคะในเรื่องราวเรายังไม่ได้ฟังจบเราฟังแค่ teaser หนึ่งนาทีก็ทำให้คนจับประเด็นออกมาแล้วว่าอาจจะพูดถึงเรื่องอดีตหรอหรือพูดถึงอะไรพูดถึงเรื่องแม่หรอพูดถึงเรื่องดราม่าที่เจอมาใช่ไหมนะคะ teaser ที่มันออกมาก็ทำให้คนน่ะวิพากษ์วิจารณ์แพรวพราวแสงทองเนี่ยไปในหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะในประเด็นนี้คือตั้งแต่ teaser แล้วก็เจอแล้วละลอกนึงแล้วก็บอกว่าอ้าวไหนแต่ก่อน ช่วงแรกๆที่มีประเด็นมีรายการต่างๆนานาติดต่อเข้ามาทำไมไม่ไปให้ข้อเหตุผลว่า สงสารลูกไม่อยากรื้อฟื้นอดีตไม่อยากพูดอีกไม่พอทางพระเอกซันเนี่ยทำรายการ อี พี แรกได้มีการพูดถึงปมอดีตทำไมแพรวพราวแสงทองถึงเลือกที่จะ พูด ให้ซันวงศธรฟังอ่ะก็มีคนตั้งคำถามแบบนี้เกิดขึ้นออกมานะคะ ทำไมไม่นึกถึงลูกบ้างในการที่มาพูดเรื่องแบบนี้แล้วรายการมีเยอะแยะทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้อ่ะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่กระแสตีออกไปสองฝักสองฝ่ายมากๆในด้านของด้าน เอฟ ซี เองก็มีออกมาว่า คือแพรวพราวเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากๆที่เจอมากับปัญหาต่างๆนานาเพราะว่าการที่โดนลุมสาปลุมแช่งในเรื่องหน้าที่การงานที่ไม่จบไม่สิ้นหรือว่าหลายๆคนที่ไม่แยกแยะประเด็นในเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะเรื่องผิดศีลธรรมกับเรื่องการงานก็ทำให้มันมีผลกระทบต่องานรวมไปถึงลูกน้องของทางวงแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะก็เห็นอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปไล่อ่านเอาเองในด้านคอมเมนต์ในเพจซันวงศธรน้องซันไมค์ทองคำเจ็ด ซึ่งได้เห็น feedback หลายๆอย่างที่มันออกมาค่ะทุกคนอ่ะ แล้วก็คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าคนเราเนี่ยจะไม่ให้โอกาสคนผิดเลยเหรอคนที่ด่าเขาแรงไม่เคยทำผิดเลยใช่ไหมทุกคนเกิดมาล้วนทำผิดทุกเรื่องผิดครั้งเดียวตามด่าเขาทั้งชีวิตเลยเหรอเขาได้รับบทเรียนกับสิ่งที่เขาทำแล้วเรื่องครอบครัวไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนในครอบครัวของเขา อ่ะ อย่าไปด่าเขาเลยเราไม่ได้เป็น เอฟ ซี ใครทั้งนั้นจ้าคนเราเกิดเป็นมนุษย์ยังไงก็ยังมีโอกาสทำผิดอะไรปลงได้ก็ปลงนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้ก็มีคนเข้ามาโต้แย้งหัดก้มดูตัวเองด้วยที่ผ่านมาเป็นเพราะใครอย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นผิด ตัวเองผิดแต่ไม่ยอมรับผิดเที่ยวโทษแต่คนอื่นหัดใช้สมองคิดเยอะๆอย่าดีแต่ใช้ปากพูดอ่ะทุกคนก็เป็นประเด็นที่ทำให้คนเข้าไป ถกเถียงกันเยอะมากๆภายใต้คอมเมนต์เหตุเกิดจากอะไรล่ะผลถึงมาเป็นแบบนี้ในทุกวันนี้ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องดราม่าอีกเดี๋ยวมันจะไม่จบแต่ก็พูดนะคะทุกคนอ่า ก็กลายเป็นว่า มีคนตั้งคำถามว่าจะสำนึกกี่โมงไม่อายหรอที่ออกมาพูดเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่อีกเรื่องนี้มันน่าจะจบไปนานแล้วนะก็ถือว่าเป็น feedback ที่ตีกันไปตีกันมา ใต้คอมเมนต์ของทางพระเอกสันนะคะแต่ก็อยากฝากให้ไปติดตามรายการแล้วก็รอดู อี พี แรกออกมาเรื่องความลับแพรวพราวแสงทอง คลิปเต็มๆจะเป็นอย่างไรรายการเต็มๆจะเป็นอย่างไรเราอย่าเพิ่งสรุปแค่ teaser ค่ะทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็ฝากไว้เยอะๆช่วงปิดฤดูกาลนี้เชื่อว่าน่าจะมีหลายๆ อี พี ออกมาสำหรับโปรเจกต์ใหญ่ของทางพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะ